การประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สอง ครั้งที่ หนึ่ง สมัยวิสามัญเป็นพิเศษนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาได้ลงมติอนุมัติ สอง พระราชกำหนดปราบโจรไซเบอร์ แก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ โดยการออกมาตรการป้องกันและปราบปรามการหลอกลวงทางเทคโนโลยี เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สอง ครั้งที่ หนึ่ง สมัยวิสามัญเป็นพิเศษ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎร ประเด็นสำคัญที่เข้าสู่การพิจารณาค่ะ ก็มีเรื่องของพระราชกำหนด มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่ สอง มีพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลฉบับที่ สอง ร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ร่างพระราชบัญญัติการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ล่าสุดสภาเพิ่นก็ได้ลงมติอนุมัติสองพระราชกำหนดปราบโจรไซเบอร์ แก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์โดยการออกมาตรการป้องกันและปราบปรามการหลอกลวงทางเทคโนโลยี รวมไปถึงกระบวนการคืนเงินให้กับคนที่เสียหายโดยเร็วค่ะและก็ให้หน่วยงานของเอกชนมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น พร้อมกับมีมาตรการป้องกันสาเหตุที่เกี่ยวกับการนำเงินที่ได้จากการกระทำความผิด อันเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีไปสู่สินทรัพย์ดิจิทัลให้ง่ายต่อการตรวจสอบและก็ระงับธุรกรรมนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามเสียงของนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและก็สังคมที่อภิปรายในหัวข้อนี้กันค่ะ
พระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุผลและความจำเป็น โดยที่ปัจจุบัน ศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนอกราชอาณาจักรแต่ให้บริการแก่บุคคล ซึ่งอยู่ในราชอาณาจักรยังไม่มีการควบคุมตามพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทำให้มีการนำเงิน ที่ได้จากการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ไปซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ผ่านศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลดังกล่าว ส่งผลต่อการใช้บังคับกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะการตรวจสอบ และการระงับการทำธุรกรรม รวมทั้งการติดตามและการนำเงินคืนแก่ผู้เสียหายทำได้ยาก สมควรให้ผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งประกอบธุรกิจอยู่นอกราชอาณาจักร ต้องได้รับอนุญาตตามพระราชกำหนดนี้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ พระราชกำหนด มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะช่วยป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทำให้ประชาชนมีความปลอดภัย ในการใช้บริการ โทรศัพท์หรือโทรคมนาคม หรือการทำธุรกรรมด้านการเงิน และในกรณีที่ประชาชนกับเป็นผู้เสียหายจะได้รับ การช่วยเหลือและติดตามเส้นทางการเงินเพื่อนำเงินมาคืนได้อย่างรวดเร็ว ประกอบกับการกำหนดให้หน่วยงานของเอกชนมีส่วนร่วมในความเสียหายโดย โดยมีการกำหนดมาตรฐานหรือมาตรการที่เกี่ยวข้องโดยหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ในการควบคุมกำกับดูแล จะทำให้หน่วยงานของเอกชนเกิดความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่และเป็นมาตรการที่จะเยียวยาผู้เสียหายได้